สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะ ก็เป็นคลิป random ดูดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่หมอเจี๊ยบยังไม่ได้ตั้งชื่อหัวข้อเรื่องเอาไว้ ดังนั้นถือว่าคลิปนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันนะคะ แต่ก็ตามนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป random เป็นดวงโดยรวม อาจจะตรงกับบางท่านไม่ตรงกับบางท่าน ยังไงก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยเนาะว่าคุณเป็นใครได้บ้าง เป็นคนลัคนาราศีอะไรนะคะ แล้วก็เกิด เรื่องเกิดประเด็นอะไรขึ้นใน ชีวิตของคุณในช่วงนี้เนาะ ขออภัยนะคะ ถ้าหากมีเสียงแทรกนะ โอ้ แปดถ้วย ตรงนี้นะคะ มีเรื่องเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ ตั้งแต่ใบแรกเลยนะ มันมีอารมณ์ของ ความเจ็บปวด ความเสียใจ การสูญเสีย และการยอมแพ้ การเลือกที่จะถอยออกมา ตรงนี้นะ สองเหรียญนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินทองนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ ก็ มีการจับจ่ายใช้สอยอยู่เนืองๆเนาะ ได้มาก็ต้องจ่ายออกไปนะ คุณอาจจะพยายาม balance พยายาม จัดสรรการใช้จ่ายเงิน หรือไม่นะคะ ในช่วงนี้นะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันก็ มีการคอยประคับประคอง มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องพยายาม balance ความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ หาเจอ Magician คนวันพุธ อืม แล้วก็ ห้าถ้วย มันเป็นพลังงานของการสูญเสียค่ะ นะทุกคน พลังงานของคุณนะคะ แม่หมอบอกเลยว่ามัน มันเป็นพลังงานของคนที่สูญเสีย อาลัยอาวรณ์ อ่า เศร้าเสียใจอะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ยังร้องไห้อยู่เลยนะ มีเรื่องของการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ แม่หมอว่ามันเป็นการสูญเสียที่คุณก็ไม่ได้อยากจะสูญเสีย ไม่ได้อยากที่จะจากมา ไม่ได้ ไม่ได้อยากที่จะเดินออกไปหรอกค่ะนะ ยังมีความเศร้า ยังมีความอาลัยอาวรณ์ถึงมันอยู่ลึกๆ เพียงแต่ว่า มันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละนะ ถึงเวลาแล้ว คุณเหนื่อย คุณ พยายามประคับประคองนะคะ นะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าพูดถึงคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อ่า เหมือนว่าคุณกับเขานะคะ ก็ไปไปกลับๆด้วยกันหลายครั้งและให้โอกาส ให้โอกาสกลับมา ให้โอกาสเข้ามานะคะ คุณก็พยายามประคับประคอง พยายามที่จะ ให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดำเนินต่อไปได้ แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณต้องปล่อยมือ ถึงเวลาที่คุณต้องยอมแพ้ แล้วก็เลือกที่จะเดินจากมานะคะ เห็นไหมตรงนี้นะ หรือความรักครั้งนี้นะคะ มันก็เป็นความรักทางไกลก็ได้นะ มีช่องว่างระหว่างกันด้วย อ่า เด็กถือเหรียญนะคะ ธาตุดินการพฤษภมังกร เด็กถือเหรียญตรงนี้นะคะ แม่หมอมองว่า คุณเลือกที่จะนิ่งเฉยนะ พอเดินออกมา พอเดินออกมาแล้วก็เลือกที่จะนิ่งเฉย อ่า แล้วก็เจ็ดถ้วยตรงนี้ แม่หมอว่าคุณเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เขาไม่ได้ให้ความชัดเจน ไม่ได้ให้ความมั่นคงกับคุณตรงนี้นะ อ่า เด็กถือถ้วย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เด็กถือถ้วยตรงนี้นะคะ ก็ อาจจะมีใครบางคนที่ต้องการง้อคุณก็ได้นะ อาจจะมีใครบางคนที่ต้องการง้อคุณ หรือเป็นฝั่งคุณเองก็ได้นะคะ ที่ตอนนี้อ่ะ อ่ะ เลือกที่จะหันมารักตัวเองแล้วนะ ถึงเวลาที่ต้องกลับมารักษาหัวใจตัวเอง อ่า ห้าดาบ เห็นไหมคะ นอกจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะไม่ชัดเจนแล้วนะ นะ ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของความห่างไกล มีช่องว่างระหว่างกัน ประเด็นที่สอง ความไม่ชัดเจน คนที่คุณคบอยู่เขามีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะนะคะ เขาไม่ชัดเจนกับคุณ อ่ะ แล้วก็ เป็นเรื่องของการเอาชนะ คนคนนั้นนะคะ มีอีโก้นะ มีความมั่นใจนะ เขาอาจจะเห็นว่าเขามีตัวเลือก มีทางเลือกเยอะก็ได้ เขาก็เลยมั่นใจในตัวเอง พอมีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรในความสัมพันธ์ คนคนนี้ก็ไม่เคยง้อ ไม่เคยขอคืนดี ไม่เคยยอมให้คุณนะคะ เป็นคุณที่เป็นฝ่ายพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะ เป็นฝ่ายที่เหนื่อยอยู่คนเดียว ทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่คนเดียวนะ จนในตอนนี้นะคะ แม่หมอว่าคุณยอมแพ้นะ คุณเลือกที่จะถอยออกมานะคะ ะ กลับมารักษาจิตใจตัวเองยังจะดีกว่า ตรงนี้นะเห็นไหม พลังงานของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ พลังงานฝั่งที่มีประเด็นกับคุณบ้าง เขาคนนั้นนะ เขาเป็นใคร เป็นคนลัคนาราศีอะไรได้บ้าง Judgment อืม Judgment ตรงนี้นะคะ Judgment ตรงนี้นะคะ มันเป็นเหมือน ไพ่ของการรื้อฟื้น ตัดสินอะไรต่างๆนะ The Chariot นะคะ ลัคนาราศีกรกฎ คนคนนี้เป็นคนไกลต่างชาติต่างศาสนาได้นะ แล้วก็ สามไม้เท้า อ๋อ เจส ลัคนาราศีพิจิกอะค่ะ อ่ะ แม่หมอว่านะมันเป็นเรื่องของความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นั่นแหละนะ เขาไม่ชัดเจนกับคุณแล้วก็ดีไม่ดีนะคะ ยังไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีก ไปดึงบุคคลที่สามเข้ามานะคะอ่าหันหลังให้คุณ ตรงนี้นะคะ และแม่หมอว่ามันก็ เหมือนคุณก็ไปจับโป๊ะเขาได้นะคะนะความลับไม่มีในโลกนะคะอ่ะเขาอาจจะไปแอบมีใครลับๆก็ได้นะ แต่ว่าคุณก็ไปรู้ไปเห็นอ่ะ หรือต่อให้คุณไม่รู้ไม่เห็นสักวันเรื่องนี้มันก็ต้องแดงขึ้นมานะคะนึกออกไหมนะแล้วทีนี้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันก็เลยจบลง นะ จบลงที่แบบ คุณอาจจะไม่ได้บอกเลิกไม่ได้ตัดจบเขาอย่างนั้นนะคะนะคุณเลือกที่จะถอยออกมาเงียบๆเลย ตรงนี้นะแม่หมอว่านะคะ ยอมแพ้แล้วก็ไม่เอาอะไรแล้วกับคนคนนี้ถอยออกมาเลยนะคะ จะไฮโลแฟนนะคะลัคนาราศีพฤษภ แม่หมอว่าคนคนนี้เขาไปทำเรื่องผิดศีลธรรมนะ ผิดศีลข้อสามนะคะไปดึงใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อ่า ห้าไม้เท้า โอ้สามถ้วย The Hermit นะคะอ่ะ เดี๋ยวแม่หมอทวนอีกครั้งนะคะอ่ะว่าคนคนนี้เขาเป็นใครได้บ้างนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคนคนนี้เป็นคนลัคนาราศีกรกฎได้ลัคนาราศีพิจิกลัคนาราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาราศีกันได้ค่ะนะ เรื่องนี้นะคะอย่างที่แม่หมอบอกไปเนาะว่าเป็นเรื่องของเขาไปทำเรื่องผิดศีลผิดธรรมนะไปดึงใครอีกคนเข้ามาไปดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะตรงนี้อ่าและเขาก็อาจจะไปดึงมาแบบลับๆแหละนะไปแอบคุยแอบแชทแบบลับๆไม่ให้คุณรู้แต่บังเอิญว่าความรักมันไม่มีในโลกนะความลับครั้งนี้มันไม่มีในโลกนะคะคุณไปจับได้เรื่องแดงขึ้นมานะคะคุณก็เลยเลือกที่จะตัดจบจากคนคนนี้นะเป็นการจบออกมาแบบเงียบๆด้วยนะคะตอนนี้นะแม่หมอว่าคนคนนี้นะคะเขาอาจจะถูกคุณบล็อกไปแล้วก็ได้ตรงนี้เห็นไหม ห้าไม้เท้านะคะอ่ะถูกคุณบล็อกไปแล้วนะ แล้วตอนนี้คนคนนี้เขาก็อยู่คนเดียวเงียบๆนะคะเหมือนว่าการหายไปของคุณนะคะการถอยจากไปของคุณเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะ ตอนนี้นะคะเหมือนเขาเลือกที่จะปลีกตัวออกมาคิดทบทวนนะหรือไม่เขาก็คิดถึงคุณนะคะตอนนี้นะอ่าอยู่ๆคุณเงียบหายไปเงี้ยออกไปจากชีวิตเขาอย่างเงี้ยเขาก็คิดถึงคุณขึ้นมาอ่าซะงั้นนะตอนคุณอยู่ก็ไม่เห็นค่า ไม่คิดที่จะรักษาไว้พอคุณไปนะคะก็คิดถึงคุณขึ้นมานะอ่าคิดถึงคุณลึกๆนะคะตรงนี้นะ พลังงานของเขานะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้นะเขาเป็นยังไงแล้วตอนนี้ นะ เขาเป็นยังไงแล้วนะ อ่า Justice โอ้ ลัคนาราศีตุลคนวันเสาร์นะคะ อ่า มีตาชั่งในใจแล้วนะคะตอนนี้นะ ราชาถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้มีตาชั่งในใจแล้วนะ อ่า มีการชั่งน้ำหนักนะคะ อ่า ทบทวนเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบในที่นี้ทบทวนในที่นะคะ เป็น อ่าหนึ่ง ความสัมพันธ์ที่มันเคยมีคุณในชีวิตกับตอนนี้ที่มันไม่มีแล้วนะ ที่ผ่านมาที่เคยมีคุณในชีวิตเนี่ยมันดี อ่า มันมีคน คอยช่วยเขา คอยสนับสนุนเขา คอยทำเพื่อเขา คอย ให้อะไรกับเขาหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้พอมันไม่มีแล้วมันกลับรู้สึกโดดเดี่ยว ความรักความสัมพันธ์ที่ไปดึงเข้ามาก็ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ที่มันจริงใจต่อกันที่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ คนคนนี้นะคะมีตาชั่งในใจอะนะ เปรียบเทียบปัจจุบันกับอดีตที่ผ่านมานะ ราชาถือไม้เท้าตรงนี้นะคะ แม่หมอว่า หนึ่ง เขาอาจจะมี action อะไรกับคุณก็ได้นะ ที่ผ่านมาเห็นไหมคะ ที่ผ่านมาไม่เคยชัดเจนเลยนะ มีตัวเลือกมีทางเลือกมั่นใจในตัวเอง ไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หันหลังให้คุณนะคะ ทอดทิ้งคุณเอาไว้ ตอนนี้เริ่มมีตาชั่งในใจแล้วนะ คนที่เข้ามาก็ ไม่เป็นในแบบที่ตัวเองต้องการนะ มันไม่ใช่ความรักที่ดีนะคะ มันไม่ใช่ความรักที่จริงใจต่อกันนะ คนคนนี้ถึงได้มาคิดถึงคุณนะคะ เห็นไหมเจ็ดเหรียญนะ คิดถึงคุณนะ คิดถึงผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นนะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาสร้างมาด้วยกันนะคะ มัน มันเจริญงอกงามอะเนาะ นะ มันฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาด้วยกันนะ สู้มาด้วยกัน นะ Temperance นะคะ ตรงนี้ลัคนาราศีธนู อ่า ตรงนี้นะคะ ความรักที่แตกต่างได้ด้วยนะ คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของอายุด้วยเนาะ ตรงนี้มาเกี่ยวข้องนะ อายุต่างกัน แม่หมอว่าตอนนี้นะคะ คนคนนี้เริ่มที่จะคิดถึงคุณนะ เขานะคะ เป็นเขาเองที่ตัดคุณไม่ขาดนะ ที่ผ่านมานะคะ เขาทำตัวไม่ดีกับคุณ ทำร้ายความรู้สึกของคุณ ไม่แก้ไข ไม่ปรับปรุงตัวเอง แต่เอาเข้าจริงนะคะ พอคุณจะไปจริงๆนะ กลับเป็นคนคนนี้ที่ตัดคุณไม่ขาด ตัดคุณไม่ได้ ยังเหลือเยื่อใยให้คุณนะคะ ตรงนี้ เห็นไหม อ่า ห้าดาบนะคะ อ๋อ เขาเคยมั่นใจในตัวเองนะ เขาเคยคิดว่าเขาชนะ เขาเคยคิดว่าเขาแน่ แต่ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าตัวเองสูญเสียแล้วนะ ชนะมาแล้วได้อะไรอะ ได้แค่ความว่างเปล่านะคะ สูญเสียคุณนะ สูญเสียคนรักที่จริงใจ คนที่รักเขาจริงๆนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะ สิ่งที่เขาทำมา สิบถ้วยนะคะ ตรงนี้คุณคือความรักความอบอุ่น คนที่เติมเต็มชีวิตของเขานะคะ คนที่เขาคิดที่จะสร้างครอบครัวด้วยนะ บางคนบางท่านนะคะ พูดคุยเรื่องการแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันแล้ว จะจริงจังด้วยกันนะ แต่กลับมีฝ่ายหนึ่งที่เล่นๆหัวๆนะ คิดว่าตัวเองมีทางเลือกเยอะนะ ไม่ชัดเจนสักทีนะคะอ่ะมีคนหนึ่งกับคิดที่จะจริงจังนะ หรือไม่นะคะ บางท่านก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว แต่งงานด้วยกันแล้ว หรืออยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ แต่นิสัยนะคะ นิสัย อ่า ความไม่รู้จักพอนะคะ นะ มันทำลายความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แม่หมอว่านะ นะคะ แล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำ อ่า ออกมาสองใบเลย สามถ้วยตรงนี้นะ อืม อ่ะ ค่ะ แม่หมอว่านะ อ่ะ นะคะ คุณบล็อกเขานะ คนคนนี้นะคะกำลังหาทางเข้าหาคุณอยู่นะ อาจจะเข้าทางเพื่อนนะ ไปพูดคุยกับเพื่อนของคุณให้เพื่อนของคุณเนี่ย ตามส่อง ตาม ตามส่อง ตามมอง หรือเป็นเขาเองก็ได้นะคะ ที่พยายามหาทางเข้าหาคุณ แต่ตอนนี้ยังถูกปิดกั้นอยู่นะ อ่า เป็นเพื่อนของคุณ ครอบครัวของคุณก็ได้นะ ที่ยังไม่เปิดรับเขานะ แม่หมอว่าเขายังถูกปิดกั้นอยู่ เห็นไหมคะ นะ สุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ให้กับคุณงามความดีของคุณนะ คิดถึงความดีของคุณ คิดถึงคุณค่าของคุณในตอนนี้นะ อยากหวนกลับมา The Magician เห็นไหมคะ อยากย้อนกลับมา อยากหวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เพราะคุณคือคนที่เติมเต็มให้เขา คือครอบครัว คือคนที่ใส่ใจและรักเขาจากใจจริง นะ ตรงนี้ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาจะ action อะไรกับคุณไหมนะ เขาจะมี action อะไรกับคุณหรือเปล่าโห The Magician โอ้ อยากย้อนกลับมามากๆเนี่ยนะ แม่หมอเห็นเลยอยากย้อนกลับมามากเลยนะ เปิดกี่ครั้งก็ได้ The Magician ย้อนกลับมานะคะ ตรงนี้ เด็กถือดาบ โอ้ ตามส่องคุณค่ะนะ ติดต่อคุณไม่ได้นะ ติดต่อคุณไม่ได้ เข้าหาคุณไม่ได้ ได้แต่ตามส่องคุณอะตอนนี้นะ ตามส่องตามมองคุณนะคะนะ อยากจะส่งสติกเกอร์ ส่งอะไรมานะ แต่ก็ยังถูกคุณบล็อก มีกำแพงปิดกั้นเข้าหาคุณไม่ได้อยู่นะคะ ราชินีถือถ้วยนะตรงนี้ แม่หมอว่าเขามองว่าคุณคือคนที่ดี คือคนที่เติมเต็มชีวิตเขาเลยค่ะนะ ตอนนี้มาเห็นคุณค่ามารู้ค่าคุณแล้วนะ เสียคุณไปจริงๆนะคะ ถึงมารู้ค่าถึงมาเห็นคุณค่าคุณ เห็นไหมนะคะ แปดไม้เท้าอยากติดต่ออยากสื่อสารอยากพูดคุยอ่ะ โอ้ ขึ้นมาคู่กันเลยนะคะ ราชาถือถ้วยกับราชินีถือถ้วย มีใจให้คุณนะ รักคุณนะคะ ถือคุณไว้ในมือเลยอ่ะ อยากมาง้อ อยากมาขอคืนดีนะคะ ที่ผ่านมาไม่ชัดเจน นะที่ผ่านมาทำผิดต่อคุณไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ ตอนนี้อยากมาชัดเจน อยากมาง้อและอยากมาขอคืนดีแล้ว อยากไปต่อนะ อยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อ เก้าเหรียญ ไม่มีใครที่ perfect ไม่มีใครที่แสนดี ไม่ไม่มีใครที่จริงใจกับเขาที่สุดแล้วล่ะค่ะนะ มันเป็นคุณนะคะที่จริงใจกับเขามาตลอดนะทำดีกับเขา เห็นค่า เห็นคุณค่าของเขา เชื่อในตัวเขา นะ เขาทำผิดพลาดไปนะคะ ตรงนี้นะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ อยากให้คุณปลดล็อก นะคะ อ๋อ อ๋อ ตอนนี้รู้สึกสูญเสียนะคะ สูญเสียมากๆ นะ โอ้ อยากง้อนะคะ เห็นไหม ออกมาสองถ้วยเลย ชีวิตคุณนะคะ ตอนนี้ เขามองว่าคุณนะคะ ตอนนี้นะ อืม ดูเลิศเลอดู perfect อะนะ คุณยังไปต่อได้นะคะ คุณให้ความ มั่นคงนะ คุณโฟกัสหน้าที่การงาน ชีวิตของคุณตอนนี้คุณดูดีมากนะ ในสายตาเขานะคะ คุณดูดีมากเลยในสายตาเขานะ เขาก็ได้แต่นะ เก็บความรู้สึกนะคะ อยากทัก อยากทาย อยากพูดคุยกับคุณ อยากหวนกลับมานะ แต่อาจจะยังเข้ามาไม่ได้นะ ถูกคุณปิดกั้น ถูกคุณบล็อกเอาไว้อยู่นะคะ ตรงนี้นะ ที่แม่หมอเห็น เขาเสียดายคุณมากเลย ถามว่าจะมี action ไหมแม่หมอว่าเขามีนะคะ เมื่อกี้เนี้ยมีอยากมาง้อ อยากมาขอโทษ อยากมาขอคืนดี หาทางติดต่อ หาทางพูดคุยอยู่อ่ะ อ่ะ แล้วฝั่งคุณล่ะคะว่ายังไงโอ้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาอ่ะ แม่หมอว่าคุณกำลังจะบอกว่านะคะ อ่ะ ให้โชคชะตาเป็นตัวกำหนดอ่ะให้พรหมลิขิตเป็นตัวกำหนด ถ้าใช่ก็ขอให้วนกลับมา ถ้าไม่ใช่อ่ะศีลไม่เสมอกัน ก็ให้โชคชะตาพัดพาคนคนนี้ออกไปได้ไหม คุณอยู่ได้นะคะเก้าถ้วย คุณอยู่ได้นะ คุณไม่เศร้าเสียใจ ไม่อาลัยอาวรณ์กับคนคนนี้อีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะ คุณไม่อาลัยกับคนคนนี้อีกแล้วนะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ถ้าหากมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ใช่คนที่ใช่ ไม่ใช่คนที่ ไม่ใช่คู่แท้ของกันและกันนะนะ ก็ขอให้โชคชะตาพัดพาเขาจากไปนะคะ คุณมีชีวิตใหม่นะยังเริ่มต้นใหม่ ยังรอคอยคนดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณดีนะตรงนี้เห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากตรงกับเรื่องราวของท่านใด สามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจให้คุณได้หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ